สวัสดีครับพวกเกม blacksurvival นะเล่นตัวละครที่มีชื่อว่ายูกินะ ก็เล่นรู้สายดาบ แล้วก็
準備はできましたか？では、頑張って生き残ってください。
โอ้
では、
เสื้อนี่
参ります。
เก่ง จบแล้ว ได้เสื้อนี้มาผมก็เก่งละ
腰が切り落とします。
โห แล้วพอดีด้วย timing
ゆ腰
โอ้
かゆ
เอาจริงดิ
こゆだか
โอ้เขาไม่คิดตีคีเลย โอ้โหอ่าอ่าทำไมต้องโดนตีซ้อนเขาลอง อย่าเล่นเกมอย่างนี้ดิ โดนตีซ้อนอีกแล้ว ทำไมต้องโดนตีซ้อนอีกแล้ว โอ้ไก่ โอเค ไม่ต้องหาสลากลางละ ผม โอเค สวย หากรรไกรกรรไกรที่นี่มีเยอะนะ
油断
เราก็โป่งอย่างเดียวเลย อย่างน้อยบัตรเฟเขาก็แตกครับ
腰が抜け油断腰腰腰油断
เรื่อยๆหรอทำไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาไอ้ดาบก่อน อืม แล้วก็ไปบวกต่อ ก็ไม่ไม่เขาเขาหนี อยากได้เนี่ย เพราะว่า โอ้ตรง อี สามมันฮัลโหล โอเค มาบีแบบงงมาก ขอหานั่นได้ปะ อยากได้มากเลยกันไกล โอเค
誰かが死亡しました。最初の禁止区域が選定されました。
สวยงามแบบ อยู่ปะ
油断切り落とします。
โอเคสวยโหสวยแบบสวยหมดเลย
油断。
<laughs>
勝つ。しっかりしなさい。
หากิ่งไม้อะแล้วก็หาแร่เหล็กโอ้ไปทำต่อถึงอันนั้นได้เลยไม่เอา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 เอาหัวก่อนแหมที่อย่างนี้หินมาเยอะโอ้โหเกมก็เก่งไปแล้วกิ่งไม้ที่นี่มีห้านะครับกับเอสื่อสารโอ้อย่าค้างเมื่อกี้เนี่ยเด้งไปห้าร้อยอีกแล้วอ่ะทำไมต้องเด้งห้าร้อยอ่ะเป็นอะไรกับห้าร้อยติดใจอ่ะหรือยังไงไม่งั้นก็ต้องเอ้ยสวยโอ้โหสุดยอดเกมแห่งคุณภาพอ่าเอ่อทำไมอ่ะทำไมทำไมมันต้องเด้งไปสามร้อย
油断切り落とします。
โอ้ยนอ
ゆ勝つ。しっかりしなさい。
หยุดได้ไหมจะเด้งไปถึงกี่ชาติเนี่ยเออเออเอาอีกแล้วเด้งไปพันกว่าแล้วโอ้หยุดได้ไหมหยุดเถอะ please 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 ขอลองอนุโมทนาเลยนะตอนเนี้ยโอ้โหเอาอีกแล้วหยุดได้ไหมเออเออผมผมผมไม่ไหวแล้วดูดิโคตรจะแย่เกมบ้าอะไรเนี่ยจะแหลกอย่างเดียวเลยหรือไม่มีอะไรโอ้
腰
โอเคสัตว์เกิดละ
か切り落とします。油断は禁物です。
โอ้โหเขาตีฟรีช่วยผมด้วยเขาตีฟรีเอ้ยแหลกอีกแล้วก็รอมันจะแหลกกี่รอบเนี่ย
腰腰が抜けた。
เออเอาอีกแล้วแหลกอีกแล้ว
現在の生存率はごじゅっパーセントです。
แหลกอีกแล้วอ่ะหยุดดิ
腰油断は禁物です。
โอ้ผมโอ้สุดยอดเกมสุดยอดไปเลยครับพี่
にかいめの禁止区域が選定されました。
บ่อน้ำโอเคกระโดดปึ๊บ
腰が抜けています。
เราไม่สู้หรอก
油断。
ผมมีเนี่ยดีที่เก็บกระดาษซอง
しっかりしなさい。
อ่าอ่าพันเก้าวัดโอเห็นปะครับผมเอานิ้วเอาโอ้โหสามร้อยสี่ร้อยโอ้โอ้โอ้ห้าร้อยโอ้
腰が腰が抜けています。
เอ
切り落とします。
อโคโลหยุดดิหยุดหยุดหยุดได้ไหมอ่ะหยุด
油断は禁物です。
หยุดหยุดเขาตีฟรีไปแล้ว
しっかり。
เออเออไม่ไหวแล้ว
油断は禁物です。
เออเออดูดิเออโอ้ยปวดหัวหยุดหยุดได้ไหมอ่ะอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมอ่ะขอร้องขอร้องอ่ะโอ
油断。腰が抜けています。
้ เกมเฮ้ยผมไม่โอ้ผมไม่โอเคมากเลยอะเกมทำไมอะอะไรอะเกมโอ้โหคุณก็เห็นดูดิขึ้นเป็นอันนี้เลยสวิงเกินอ่ะอ๋ออ๋อแหละคืออ๋อเรียบร้อยอ๋อเหนื่อยอ่ะคือเกมโดนยิงเน็ตเหรอหรือยังไงอ่ะเรียบร้อยโอ้โหไม่มันมันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยผมบอกเลยเกมคืออะไรอ่ะ
腰が腰
เกมมันมันทำร้ายจิตใจผมมากเลยอ่ะตอนเนี้ยไม่ไหวอ่ะเกมอ่ะถ้าจะเล่นกับผมอย่างเงี้ยโอ้โอ้อีกแล้วขึ้นหกร้อยอีกแล้วหยุดน่ะเห็นปะคุณเห็นปะเห็นปะขึ้นมาอีกแล้วสองร้อยกว่าเนี่ยสามร้อยกว่าเนี่ยร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะผมจะดูดูข้างบนไปด้วยอ่ะแล้วก็จะดูว่าเขามันจะเกมมันจะไปถึงขนาดไหนไม่ไหวอ่ะเกมอ่ะอะไรอ่ะ
さんかいめの禁止区域が選定され。
油断切り落とします。油断は禁
อ๋อเอาอีกแล้วเกมขอร้องขอร้องขอร้องเกมโอ้ยขอร้องหยุดได้ไหมหยุดได้ไหมโอ้ยโอ้หยุดได้ไหมกับการที่อะไรอ่ะโอ้ยเนาะโอ้เอาอีกแล้ว
油断は禁物です。腰
ผมเหนื่อยอ่ะผมเหนื่อยมากเลย
腰が
ผมเหนื่อยสุดๆเลย
腰が抜けています。
เอาอีกโอ้พันพันหนึ่งร้อยอีกแล้วโอ้โอ้ดูเกมเล่นกับผมดิเอาอีกอ๋อเอาอีกแล้วโอ้ไม่นะเกมหยุดดิหยุดดิเกมโอ้โหโอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะเกมอ่ะทำไมอ่ะโอ้เอาอีกแล้วห้าร้อยอีกแล้วโอ้ผมผมไม่รู้จะพูดยังโอ้ยพันโอ้พันกว่าอีกแล้วอ่ะเอาไงดีอ่ะตอนเนี้ยเออเออแต่ผมต้องถามเลยว่าเอาไงดีแล้วเนี่ยโอ้โห
切り落とします。油断。
มาเอสเลยแล้วขอขอได้ไหมโอ้โห
油断。
เฮ้ยทำไม double hit อ่ะ
腰腰
เนี่ยจะดูดิแล้วเขา
腰
แล้วเขาไม่ทำอะไรเลยนะจริง
油断は禁物です。こしっかりしなさい。
よんかいめの禁止区域が選定されました。
เอาแขน ทำแขนก็ได้ครับโอ้โหอย่าบอกนะโอเคดีที่เป็นไอ้นั่นเป็นคนนั่นแต่ผมต้องทำแขนสรุปคือยังไม่มีใครฆ่าไอ้เจ๊เขียวได้เลย
腰腰切り落とします。
เย่ ล้มหนึ่งละ
かゆ
สองทีตายแล้วเนี่ย
油断。油断。
โอเคได้อยู่ครับแก้ได้อยู่
こう切り落とします。油断は禁物です。
最終生存者さんにんです。
โอ้โหแล้วคนเกมนำมานี่เหรอ
ゆ腰が抜けています。腰
ごかいめの禁止区域が選定されました。
เดี๋ยวต้องไปหานั่นต่อ
腰が切り落とします。
เออแล้วโดนตีด้วยนะ
ゆ油断は禁物です。
โอเคอย่างน้อยๆก็ได้อาหารเทียเล็กอยู่
油断。腰が抜けています。油断。
ที่โรงพยาบาลมีตรงนี้แค่เดียวนะ
油断を。腰切り落とします。
ตีทีละเจ็ดสิบอะโอ้
ゆ
โห
しっかりしなさい。
โหใจเกเรมากบอกเลย
こ
ตายเด้อโอ้ผมผมรู้ว่าขาผมยังไม่เสร็จชิบหายละ
ろっかいめの禁止区域が選定されました。最終
ゆ
อ๋อตาเกียรติของข้าม
生存者
油断は禁物です。
ふたりです。
โอเคยอมแพ้จบโม่งกันสุดอย่างงี้ขอบคุณไอคีออนโอ้แต่แต่คุณเห็นผมปะโอ้อย่าว่าผมนะแต่ว่าโอ้ย อาร์ ที ที ผมมันเด้งไปนู่นเลยสองพันกว่าอะไรอ่ะไม่ถ้าถ้าเล่นเล่นอาหารทำอาหารเรื่อยๆคือคนมันโหม่งกันอะไรอ่ะแต่ว่าต้นเกมคือไอคีออนมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเว้ยแต่ว่าถ้าอ่ายังไงดี <laughs> ถ้าหากว่าอืมแต่แต่เราเดินเจอธงอีตั้งสามวันเลยคืองงมากๆเลยได้ยาเทียใหญ่มาสามก้อนเบลเลอร์เออยาตั้งร้อยแปดสิบอ่ะร้อยแปดสิบสามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบเลยนะจริงๆแล้วก็มีอันนั้นอีกไออีกร้อยห้าสิบอีกก็เกือบห้าร้อยนะตีไปคือผมฮิวตั้งห้าร้อยแค่ stack อันนั้นนะจริงๆ stack ใหญ่ห้าร้อยแล้วที่เหลือก็อะไรตียุกิยิ่งพอ late game โอ้โหตีทีละเจ็ดสิบตีทีละเจ็ดสิบเลยนะแปดสิบเลยนะจริงๆยิ่งยิ่งถ้าเป็นนั้นอะเต็มก็แปดสิบเก้าสิบเลยโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะขอบคุณครับไม่ไหวละ